มาที่อีกหนึ่งงานใหญ่นะคะคุณผู้ชมของประเทศไทยเราค่ะกับเรื่องของวัฒนธรรมสร้างสรรค์โอกาสเปล่งประกายนะหรือว่า Creative Culture Vibrant Opportunity นะคะเมื่อผู้เชี่ยวชาญนะคะระดับโลกมารวมตัวกันค่ะเพื่อที่จะร่วมกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปสู่สากลในงาน SPLASH Soft Power Forum 2025 นะคะก็จะพบกับ speaker ระดับโลกค่ะจากหลากหลายสาขาอุตสาหกรรมค่ะที่จะมาปลุกพลังความคิดนะคะพลิกมุมมองใหม่เพื่อที่จะขับเคลื่อนวัฒนธรรมสร้างสรรค์ของไทยให้ไปไกลในตลาดโลกอย่างแท้จริงค่ะด้วยแนวคิดที่ว่าโอกาสประเทศไทยในอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะคะงานครั้งนี้ค่ะก็เปรียบเสมือนกับสายน้ำแห่งโอกาสที่กำลังไหลหล่อเลี้ยงทุนวัฒนธรรมไทยค่ะให้ก้าวสู่เศรษฐกิจใหม่อย่างยั่งยืนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการผนึกกำลังกับ 14 อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ไทยค่ะให้เข้าถึงตลาดโลกอย่างเป็นรูปธรรมนะก็ต้องบอกว่างาน SPLASH Soft Power Forum 2025 เนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้เป็นเพียงงานสัมมนาเท่านั้นค่ะแต่คือมหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาเซียนค่ะแล้วก็เป็นการจุดประกายโอกาสใหม่ๆนะจากวิสัยทัศน์ของ 14 อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะภาพยนตร์ซีรีส์นะคะมวยไทยท่องเที่ยว festival นะคะดนตรีแฟชั่นศิลปะการแสดงการออกแบบนะคะเรื่องของเกมต่างๆนะคะหนังสือแล้วก็ wellness ด้วยนะคะโดยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เปิดเผยว่างานนี้นะคุณผู้ชมไม่เพียงแต่เป็นเวทีที่จะแสดงศักยภาพนะคะแต่ยังเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยค่ะผ่านการลงทุนนะคะในคนและก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะโดยที่จะใช้ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เป็นเครื่องมือหลักในการที่จะยกระดับรายได้ค่ะลดความเหลื่อมล้ำและก็นำพาประเทศไทยไปสู่ศูนย์กลางซอฟต์พาวเวอร์นะคะในระดับโลกด้วยกันนอกจากนี้งานนี้ยังมีการสนับสนุนนะคะในด้านของการประชาสัมพันธ์จากพันธมิตรระดับประเทศอย่าง TikTok นะคะแล้วก็มี Grab Thailand แล้วก็ Plan B ที่จะร่วมผลักดันเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมสู่สายตาคนไทยค่ะแล้วก็ชาวโลกผ่านทางช่องทางดิจิทัลอย่างเข้มข้นนะคะตื่นตาตื่นใจกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีล้ำยุคค่ะที่จะเติมจินตนาการนะคะให้กับการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็เรื่อง สร้างเครือข่ายครั้งสำคัญค่ะ เพื่อที่จะยกระดับเสน่ห์และก็เอกลักษณ์ของประเทศไทยนะคะให้กลายเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนนะคะเตรียมมาพบปะนะคะพูดคุยอย่างใกล้ชิดและคว้าโอกาสเปล่งประกายตลอด 4 วันเต็มค่ะ กับเรื่องของการรวมตัวของผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขานะในเรื่องของภาครัฐ และก็เอกชนนะจากอเมริกา ยุโรปแล้วก็เอเชียค่ะ โดยงานก็จะมีตั้งแต่วันที่ 8 นะคะจนถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะฮ1ถึง4ชั้น G ค่ะ